เราจะเช็คได้ยังไงนะครับว่าบอร์ดเสียหรือจอเสีย คลิปนี้มีคำตอบ ครับสำหรับท่านที่ใช้ MacBook Pro นะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook Pro รุ่นใหม่รุ่นเก่า iMac ก็เป็นปัญหากันค่อนข้างเยอะนะครับในกรณีที่ไม่แน่ใจว่าอะไรเสียไม่ว่าจอหรือเมนบอร์ดกันแน่เปิดจอแล้วไม่ติดหรือบางทีเปิดได้ประมาณสัก สามสิบ องศาแล้วเครื่องดับมาดูคลิปนี้ฝากชมคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นก่อนที่เราจะเดินเข้าร้านว่าอะไรเสียกันแน่สิ่งแรกที่เรารู้ก็คือไม่จอก็บอร์ดเสียแต่เราจะเช็คยังไงคลิปนี้เรามีวิธีโดยการ test จากจอนอกนะครับในกรณีที่ เป็น MacBook Pro ที่เป็น Type C ยู เอส บี C ทั้งหลายนะครับตั้งแต่ปี สิบหก ขึ้นไปจอเสียค่อนข้างเยอะแพรเสียนะครับจอโดนกดทับเปิดมานะครับเป็นเส้นลายๆใช้งานสักพักแล้วหายมาดูกันว่ามันจะทำยังไงที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเผื่อจะได้มีคลิปหน้าแล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นก่อนว่าเราจะแก้ไขหรือเราจะเช็คอะไรก่อนได้ในกรณีที่เราใช้เครื่องก่อนเดินเข้าร้านหรือเป็นปัญหาที่บ้านแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงโดยที่อาจจะไม่ต้องเดินเข้าร้าน BBMacservice มีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั่วไปเลยนะครับที่มันเป็นทีวีหรือไม่ก็มอนิเตอร์ทั่วไปได้เลยนะครับจอคอมอะไรต่างๆที่มีพอร์ตด้านหลังสังเกตจากเครื่องนี้เครื่องใช้งานไปสักพักหนึ่งจอด้านในที่เป็นจอจาก MacBook เองเนี่ย ภาพจะหายหรือไม่บางทีก็ลางๆแล้วก็ดับหายไป สังเกตดูจากจอนอกนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้ฟันธงได้เลยนะครับในกรณีที่ยังไม่แกะเครื่องหรือยังไม่มีการ test จากเครื่อง test จอจอมีปัญหานะครับตัวนี้จะเป็นตัว Touch Bar ตัวแรกนะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก เปิดใช้งานต่างๆได้ทุกอย่างแต่ใช้งานสักพักจอจะเป็นลางๆเห็นไหมฮะนี่จะเป็นริ้วๆใช้สักพักแล้วก็จะมีเป็นเส้นอันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นได้วิธีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าตัวนี้จะเป็น
Oh my God.
MacBook Pro สิบห้า นิ้วนะครับจะมีพอร์ต Mini Display ต่อออก เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เช็คได้เหมือนกันว่าเป็นปัญหาในส่วนของจอเสียหรือว่าบอร์ดเสียนะครับตัวนี้ สามารถต่อก็จะเช็คได้เหมือนกันยกตัวอย่างอย่างเช่น iMac นะครับ iMac ตัวนี้ iMac ตัว Slim ตั้งแต่ปี สิบสอง ถึงปี สิบเก้า นะครับโมเดลตัวนี้จะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งเก้า ในกรณีเป็น ยี่สิบเจ็ด มีปัญหาจอเสียค่อนข้างเยอะเราจะเช็คได้ยังไงนะครับว่าตัวนี้จอเสียหรือบอร์ดเสียเราก็สามารถที่จะเอาสาย Mini Display หรือเป็นพอร์ต Type C ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็ต่อได้เหมือนกันเช็คได้เลยถ้าออกจอนอกนะครับถ้าออกจอนอกเนี่ยแล้วจอนอกใช้งานได้ปกติไม่มีการ restart ไม่มีการ error ส่วนใหญ่นะครับมีปัญหาที่จอเปลี่ยนจอใหม่ก็หายนะครับบางทีถ้าเราไม่ได้เช็คก่อนเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะโดนร้านที่เราไปเนี่ยประเมินอาจจะผิดพลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ MacBook อยู่หรือเป็น iMac นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเบื้องต้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าจอเสียหรือบอร์ดเสียนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ